สวัสดีครับ วันนี้เกมก็กำลังจะอัปเดตใหม่นะครับ แต่ก่อนผู้คนเห็นเป็นหลักร้อยใช่ไหม ตอนนี้ก็สองร้อยเรียบร้อย ก็ก็มาถ่ายคลิปตอนสองทุ่ม สองทุ่มนะครับ เขาเล่นอุ้ยอุ้ย อุ้ยเนพี่ขอขนมหน่อยคอยไม่อา ว้าวพี่ ขอขนมหน่อย บ้านไหนวะ No ฉันไม่อยากบินหนี ฉันอยากไปสวรรค์ บรูมันติดอะไร มันติดอีหยัง มันติดอีหยัง ปวดตือ ตัวที่ตีสร้างดิ ยัง อยากกินหนุ่มนาดิ ขอหนุ่มนาเนาะ โอ้ยพี่ปื้อ ผู้ชมน่าจะรำคาญผมนิดหน่อยนะ เมื่อกี้ผมไปไปเครื่องบินมา เมื่อกี้ผมสามารถเสกเครื่องบินได้แล้วมันมาติดอะไรบ้าง บูเบอรี่อันเดียว เนี่ยนะ บูเบอรี่อันเดียวกี่ล้าน หกล้าน หกพันใช่ไหม โอ้หกพันติดเกือบหมด แต่ได้ราคา อ๋ออ๋อที่เต็งปีเป็นใบมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมาคูณเท่าไหร่ ไม่รู้ดิ สงสัยคูณคูณห้าสิบมั้ง ไม่รู้ บลูพี วีอาร์ นี่อยาก อยากรู้ว่าโค้ดจะเป็นยังไง
โลกเปลี่ยน
เออพูดเลยว่ามันไม่มีเสียง
เล่นแบบไหนล่ะ ไม่สอนวิชาสร้างเรียวอะไรมันไม่ได้ตังค์หรอก ไม่ทำคลิปนะ
รู้อีกกี่นาทีอะ น่าน่าจะมาจบคลิปเลยมั้ง อะไรวะ นกอินทรี ข้าก็มีนกอินทรีเหมือนกัน แต่นกอินทรีของข้าหายนะสิ ไดโนเสาร์ ตัวเล็กเปียบ ตัวเล็กเปียบ ไดโนเสาร์มันขายได้กี่บาท อาชีพจะเป็นหนึ่ง นี่ ขายหมด ลูกครับขอถามราคาหน่อยครับ จะเลี้ยงครับ ไดโนเสาร์ครับ
ที่
ขอถามราคาหน่อยครับ
มันก็อัน ลงเฟซตลอด อืม
กี่บาทครับ
เฮ็ดหยังมันก็ลงเฟซ
หนึ่งล้านโอเค
บ่ ภาพนิ่งสร้างรายได้ย้อนหลัง อืม
น้องน้องหนูหนู เดี๋ยวบอกนะว่าน้องเมียวสุดที่ร้านเราจะหาย
เฮ็ดหยังมันก็ลงเฮ็ดหยังมันก็ลงมันได้เงินอยู่ บ่ ไปเป็น
อุ้ยลืมมาให้อาหารอีกแล้ว
และเป็นกำลังใจ ได้เงิน เฮ็ดหยังมันก็ลงเฮ็ดหยังมันก็ลง เฮ็ดหยังคลิปหยังก็ลงตลอด ถ่ายรูปลง เออ ลงหา
พอกดไลค์ส่วนกดแชร์มันมัน YouTube ได้อย่างเดียวเขาถึงจะได้เงิน YouTube ได้เงินอย่างเดียว YouTube มันดีนะคะมันจะได้เงินอะ เวลาเวลาเวลาที่เราสร้างสมาธิสร้างสมาธิเราจะได้เงิน
โอ้
M A S อะไร ไม่ไหวเลย โอ้ยต้อง เอ พี แล้วก่อนนอนใช่ไหม โถ่ย อะไร สปอนสปอน โอ้ไม่เอาหนาวอยากได้น้ำเหมือนเดิมอ่ะ
อืม แจ้งพ่อจะสิไม่ใช่ ก็คือมาแล้วก็ลงเฟซลงไลน์ให้หมู่ก็กดไลค์กดแชร์ อืม มันมึง เส้นนี่เส้นนี่ใส่กระไรให้หมู่กดไลค์กดแชร์ บ่ได้นะ จะได้ส่ง
โอ พี อะไรอ่ะ อาจีเจอ มาตังฉัน มาตังฉันดีมาตังฉันดี ต่างมนุษย์หรอก อะไร นอนต่อ แหละ ไม่เอาอยากเอา เอานี่สิเฮ้ย ไม่เอาพระเจ้า
ตำนี้ผู้เดียวก็ให้มันเป็นขั้นก่อน อืม
ไม่เอาพระเจ้าเนี่ยไหม
พวกมันบ่ปรุงจังซี่
พระเจ้า
อืม
ท้องฟ้าอย่างนั้นคือพระเจ้านั่นแหละ
ทำเบาๆ
โอ้ ยไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้อะ แต่ได้นี่แหละ เออ เออ เอออยากได้ อยากได้ อยากได้อยากได้ โอ้พระเจ้ามาแล้วพระเจ้ามาแล้ว พระเจ้ามาแล้ว
เงียบกริบ
โอ้ยพระเจ้า ใช่พระเจ้าเนี่ยนะ อืม โถ ว้า no please please please.